ในตอนนี้มีใครบ้างที่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของอัตลักษณ์ One for All และมีใครที่รู้บ้างว่าเดกุเป็นผู้สืบทอดในรุ่นปัจจุบันมาดูกันเลยครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia นะครับจะมาดูกันครับว่ามีใครบ้างนะครับที่รู้ถึงพลังที่แท้จริงของ One for All นะครับมีใครบ้างนะที่รู้ว่า One for All เนี่ยณปัจจุบันนี้เนี่ยเดกุเป็นผู้สืบทอดไปแล้ว พลัง One for All นะเนี่ยอัตลักษณ์ One for All คนที่รู้ถึงตัวตนของมันจริงๆในการ์ตูนเรื่องนี้คือมีไม่กี่คนเท่านั้นเองนะถึงแม้ว่าเบื้องต้นเนี่ยออไมจะเป็นฮีโร่ที่แบบเป็นที่รู้จักกันไปแบบโอ้ทั่วญี่ปุ่นนะเป็นฮีโร่อันดับหนึ่งนะแต่ไม่มีใครรู้ชื่ออัตลักษณ์จริงๆของออไมนะครับก็แบบมีการเดามีการจินตนาการกันไปต่างๆนานานะครับบางก็ว่าเป็นอัตลักษณ์พลังช้างสารบางก็ว่าเป็นพลังอัตลักษณ์บูสต์ก็เดากันไปต่างๆนานานะครับแต่อัตลักษณ์ที่แท้จริงของออไมเนี่ยก็คือ One for All นั่นเองนะโดยโลกภายนอกและคนทั่วไปเนี่ยก็ยังไม่มีใครรู้นะครับก็จะมีแบบคนวงในคนที่ใกล้ชิดแล้วก็คนที่แบบออไมไว้ใจได้จริงๆนะครับรู้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นนะเพราะว่า story แล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของพลัง One for All เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่มากนะ One for All เป็นพลังที่จะใช้ต่อกรเป็นพลังคู่ปรับกับ All for One นั่นเองนะครับแล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เรื่องสำคัญมากๆนะครับเรื่องแบบนี้คนภายนอกรู้ไม่ได้หรอกนะครับต้องรู้เฉพาะคนที่แบบออไมไว้ใจได้จริงๆเท่านั้นเนอะและในปัจจุบันนี้ครับคนที่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของพลัง One for All แล้วก็รู้ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยพลังนั้นไม่ได้อยู่ในมือออไมแล้วพลังนั้นเนี่ยอยู่ในตัวเดกุแล้วเนี่ยก็มีแค่ไม่กี่คนนะคนแรกเลยก็คือแกรนโทริโนครับคนนี้นี่คือรู้ตั้งแต่รุ่นก่อนออไมด้วยซ้ำนะ เพราะว่าแกนโทริโนเนี่ยเรียกว่าเป็นซีนะครับเป็นคู่หูเป็นสหายร่วมรบของชิมุระนานะนะครับนานะก็เป็นผู้ใช้ One for All รุ่นที่ 7 นั่นเองนะเป็นอาจารย์ของออไมอีกทีนึงครับทำให้แกนโทริโนเนี่ยก็จะรู้แทบจะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับพลัง One for All นั่นเองครับรู้ว่านานะส่งต่อให้กับออไมนะครับแล้วก็รู้ว่าออไมเนี่ยส่งต่อให้กับเดกุเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วแกนโทริโนเนี่ยยังได้มีการมาฝึกสอนอะไรเดกุให้ด้วยนะคนต่อมาครูใหญ่ของโรงเรียนนั่นเองครับคือครูใหญ่เนี่ยเขาก็เริ่มที่จะรู้แล้วนะครับว่าออไมเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงบั้นปลายแล้วนะกำลังหาผู้สืบทอดอะไรอย่างนี้นะครูใหญ่ตอนแรกก็แบบจะเป็นธุระจัดแจงให้ด้วยนะแบบเล็งหามือดีจากพระนครมาแล้วนะผมเล็งมิริโอเนี่ยที่จะติดต่อให้กับออไมนะแต่แบบมันช้าไปนิดนึงนะครับเพราะว่าออไมเนี่ยไปถูกชะตาถูกตาต้องใจกับมิโดริยะก่อนนะทำให้มิโดริยะเนี่ยครับได้กลายเป็นผู้สืบทอดของออไมนะครับ ครูใหญ่เนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ออไมเนี่ยให้ความเคารพนับถือนะครับแล้วก็เป็นคนที่แบบคอยให้ความช่วยเหลืออะไรออไมเหมือนกันนะครับเพราะว่าครูใหญ่เนี่ยก็รับออไมมาให้เป็นอาจารย์ในโรงเรียนมาคอยสอนเด็กนักเรียนอะไรพวกนี้เนอะรู้ว่าตอนนี้ออไมเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ฮีโร่อะไรได้ไม่เต็มชั่วโมงสักเท่าไหร่แล้วนะครับก็มาให้ทำหน้าที่เป็นครูนะครับแล้วก็ในระหว่างที่เป็นครูเนี่ยถ้าเกิดว่าเจอเด็กนักเรียนมีแววมีฝีมือดีนะครับออไมจะได้หาผู้สืบทอดอะไรได้ง่ายๆนะครับก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่พยายามจะช่วยออไมในหลายๆทางแล้วก็ support ออไมในหลายๆอย่างอยู่เหมือนกันนะครับซึกาอุจินาโอมาสะคนนี้เนี่ยเป็นตำรวจนะครับแต่ก็เป็นตำรวจที่มีความซี้ย่ำปึกสนิทกับออไมมากๆนะครับเป็นคนที่ออไมไว้ใจแล้วก็สนิทที่สุดคนหนึ่งนะถึงขนาดที่ว่าสามารถเล่าได้ทุกเรื่องนะครับแล้วเขาก็รู้เรื่องราวหลายๆอย่างอะไรเกี่ยวกับออไมด้วยนะครับก็มีการทำงานประสานงานอะไรกันหลายๆอย่างนะครับและที่สำคัญเลยคือเขาก็รู้ด้วยนะครับว่าออไมนะครับเป็นผู้ครอบครองพลัง One for All ครับและปัจจุบันนี้ครับพลังนั้นเนี่ยก็ส่งต่อมาให้กับเดกุแล้วนั่นเองครับ Recovery Girl เป็นคุณยายนะผมที่เป็นผู้อาวุโสแห่งโรงเรียน UA อีกคนหนึ่งครับผมคนนี้ก็เหมือนกันนะครับรู้เหมือนกันครับว่าออไมเนี่ยมีอัตลักษณ์ One for All นะครับแล้วก็มอบพลังนั้นให้กับเดกุไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วด้วยความที่ออไมมันก็สอนคนอื่นไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะเอาตามตรงนะถึงจะมีความตั้งใจในการดูแลเดกุแต่คือออไมก็มักจะทำให้เดกุเนี่ยต้องมีการฝืนตัวเองอะไรอยู่ตลอดนะครับเดกุก็มีการบาดเจ็บชอกช้ำเข้าห้องพยาบาลอยู่บ่อยๆนะครับริคาเวอรี่โกก็จะบ่นๆออไมอยู่เป็นประจำนะครับก็รู้ว่าเป็นผู้สืบทอดแต่ทำไมไม่ห้ามกันบ้างเนี่ยไม่บรรยะบรรยังกันเลยนะใช้พลังเกินตัวจนมิโดริยะนี่คือใช้แขนตัวเองในการต่อสู้ไม่ได้แล้วนะ ต้องเปลี่ยนสไตล์การต่อสู้นะครับใช้แขนใช้หมัดไม่ได้นะต้องไปใช้เท้าใช้ท่าเตะอะไรไปแทนนะเซอร์ไนท์อายเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบรู้ไส้รู้พุงออไมดีมากๆนะครับก่อนที่จะได้เป็น sidekick ของออไมนี่ก็เป็นโอตาคุเป็นแฟนออไมตัวยงคนหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ยิ่งได้เคยทำงานใกล้ชิดกับออไมนี่ก็คือแบบรู้หมดนะครับตื้นลึกหนาบางอะไรนะแน่นอนครับว่าการที่ร่วมงานกันขนาดนั้นนะครับเซอร์ไนท์อายนั้นก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับว่าออไมเนี่ยมีอัตลักษณ์อะไรนะครับแถมเซอร์ไนท์อายก็เป็นอีกคนหนึ่งด้วยนะที่ถูกใจในตัวมิริโอแล้วก็คิดว่ามิริโอเนี่ยควรจะเป็นผู้สืบทอดพลัง One for All ครับแต่ก็นั่นแหละครับผมอย่างที่บอกไปครับว่าออไมเนี่ยไปถูกใจมิโดริยะอะไรซะก่อนนะแล้วเซอร์ไนท์อายเนี่ยยิ่งมารู้ว่ามิโดริยะเป็นผู้สืบทอดพลัง One for All เซอร์ไนท์อายแบบมีการหัวร้อนขึ้นมาแล้ว เพราะว่าเขาเล็งแบบมิริโอเอาไว้ไงแล้วเขาก็รู้สึกว่ามิโดริยะเป็นเด็กกับกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกไก่กาละเล่ไม่ได้มีความโดดเด่นแล้วก็ไม่ได้เจ๋งอะไรเท่ากับมิริโอหรอกนะตอนแรกก็ไม่ค่อยจะยอมรับอะไรในตัวมิโดริยะอะไรสักเท่าไหร่นะต่อมาครับบาคุโกเป็นเพื่อนของเดกุแล้วก็เป็นคู่แข่งไปในตัวด้วยนะตอนแรกเลยคือบาคุโกมันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรหรอกนะพลังวันฟอร์องวันฟอร์ออเลยนะแต่ครั้นี้ไอ้เจ้ามิโดริยะมัน มันกะโหลกอ่ะมันก็แบบว่ามันไปเผยความลับไปเผยไต๋ให้เขารู้ไงแต่ตอนแรกคือบาคุโกก็แบบไม่ค่อยจะสนใจเท่าไหร่นะมันก็เหมือนกับมิโดริยะไปพูดเพอร์เจอร์อะไรกับบาคุโกไงแต่คราวเนี้ยพอหลังๆนะครับไปไปมาๆเนี่ยเหมือนกับบาคุโกเริ่มจับไต๋แล้วว่าอ๋อไออัตลักษณ์ของมึงนี่คือตกลงแล้วเนี่ยได้รับสืบทอดมาจากออไมใช่ไหมอัตลักษณ์ของมึงคืออะไรนะเป็นวันฟอร์ออนั่นเองนะครับผมก็เลยได้รู้ความจริงเลยครับความแตกครับผม ไอ้มิโดริยะมันเก็บความลับอะไรไม่เป็นเรื่องเนี่ยไปบอกเขาเฉยเลยมันเรื่องใหญ่เลยนะตอนทั้งที่ตอนแรกก็คือกำชับกันนักกันหนาแล้วว่าไอ้เรื่องนี้อย่าไปบอกใครบอกใครไม่ได้นะครับผมดันไปทำความลับแตกให้บาคุโกรู้ซะอย่างนั้นนะคนที่รู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของอัตลักษณ์ One for All ก็มีอีกนะครับนั่นก็คือเจ้า All for One กับชิงาราคีนั่นเองครับก็เป็นศิษย์อาจารย์สาย dark side นะสายชั่วร้ายนะคือตอนแรกเลยนะไอ้เจ้า All for One เนี่ยมันก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า All Might เนี่ยส่งต่อพลังอะไรไปให้ใครนะครับเจ้า All for One เนี่ยมันก็แค่รู้ว่าอ๋อตอนนี้เจ้า All Might เนี่ยเริ่มที่จะอ่อนแอลงแล้วนะครับก็แบบว่ามีฉากเหตุการณ์ที่แบบไปบุกโรงเรียนเนอะในภาค USJ อะไรเนอะแต่ครั้นี้ครับ All Might เนี่ยหลังจากที่โค่น All for One ไปได้แล้วเนี่ยพลังของ All Might ก็คือแบบแห้งหมดตัวและใช้พลังอะไรไม่ได้แล้วแล้วท้ายเนี่ยคือเจ้า All for One ก็รู้อยู่ดีแหละครับว่าพลังมันถูกส่งต่ออะไรไปแล้วนะครับรวมถึงชิงาราคิเองด้วยนะก็คือรู้ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วดูว่าเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งของ All for One ก็คือเขาว่าอยากจะช่วงชิงพลัง One for All กลับมาเป็นของเขาให้ได้เหมือนกันนะครับนี่ถ้าได้ไปมันจะโกงมากเลยนะอัตลักษณ์ที่มีอยู่ก็โกงนะ ยังจะเอาของฝั่งพระเอกไปเหรอถ้าเอาได้จริงนะไม่ต้องไปสู้มาแล้วล่ะการ์ตูนเรื่องนี้นะมันก็คงจะเก่งแบบเวอร์ๆไปแล้วล่ะนะฮะส่วนคนสุดท้ายครับอันนี้ผมเดาเองนะครับว่าน่าจะรู้นะครับก็คือดร.อุจิโกะนั่นเองครับก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของ All for One นั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทของ All for One ด้วยนะเป็นผู้แบบอยู่เบื้องหลังชิงาราคิอะไรด้วยนะการที่เป็นตัวบอสอีกตัวหนึ่งขนาดนี้นะก็น่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่รู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวตนที่แท้จริงของอัตลักษณ์ All for One นะครับแล้วก็ผู้สืบทอดในรุ่นปัจจุบันเนี่ยคือเดกุเนอะและทั้งหมดนี้ครับก็คือเหล่าคนที่รู้ถึงอัตลักษณ์ One for All ครับแล้วก็ผู้สืบทอดรุ่นปัจจุบันอย่างเดกุนั่นเองครับก็เช่นเคยครับผมหวังว่าจะได้รับชมคลิปนี้กันอย่างสนุกสนานนะครับผมชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะถ้าไม่ชอบก็พิมพ์ด่าอะไรกันไปนะครับผม <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอย่ามาพิมพ์ด่ากันสิแหม อุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปให้ดูกันเลยนะ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับผมกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ